ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Mobile Legends Bang Bang ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา ChanneL ที่เดิมอยู่คุณอะตอมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมารีวิว ID ก่อนปิดซีซั่นกันจ้าเย้เลยเวลาอีก 2 วันก็ปิดซีซั่นกันแล้วนะ ก็คือก็จะมารีวิว ID กันนะนี่เลยเทพสงครามแล้วเทพสงครามแล้วเธอกว่าจะได้เทพสงคราม5เนาะนี่ไงจ้านี่ ไม่เคยเล่นมาถึงนี่เลยนะปกติทุกซีซั่นก็จะหยุดก่อนที่ rank epic ไม่ก็ rank ตำนานแค่นั้นเนาะถึงเทพสงครามแล้วโดยน้องฉังเอ๋อจ้านี่ไงพอได้เราก็เลิกเล่นข้อดีของ Mobile Legends ก็คือแบบพอถึง rank เทพสงครามแล้วเนี่ยเราจะสามารถ เข้าสู่10 rank ใช่ไหม แล้วก็ดูว่า มันอะไรอะ อยู่ที่คะแนนแต้มเท่าไหร่เหมือนคะแนนแต้มคะแนนที่เพิ่มขึ้นก็เหมือนจะได้เพชรป่ะฉันไม่แน่ใจนะอันนี้คือจะฮีโร่ที่เล่นจ้าอัตราชนะไปเมื่อกี้เนาะอันนี้ฮีโร่ที่เล่นบ่อยที่สุดก็คือแน่นอนค่ะโอเดตแสนสวยนะแล้วก็มีตัวอื่นที่เล่นนะจ๊ะ มิยะนี่คือจนลืมไปเลยว่าเล่นมิยะยังไงอ่ะเธอไม่ได้เล่นมิยะนานมา แล้วก็ไอ้นี่คือตัวอื่นที่เล่นนะคะ ก็จะมีบงเยอะส่วนใหญ่บงนะเธอดูสิ โอ้โหดู ฮายาบุสะเลสาวิเล33มีเวเลนศูนย์ก็มีนะนี่ก็คือซีซั่นปัจจุบันก็คือใช้น้องเอ๋อเยอะที่สุดตามที่บอกก็คือ win rate อยู่ที่ 66.7% ค่ะ เลิศมากได้อำมหิตเพราะน้องเอ๋อด้วยนะจ๊ะโอ้ปังปุมากแม่มา ก็เป็น mage ที่เล่นง่ายนะฉางเอ๋อเนี่ยแนะนำให้เอาไปไต่ rank เลยถ้าใครจะเล่นนะ ข้อดีของ mobile ก็คือเมื่อถึง rank เทพสงครามแล้วเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้เพราะว่า rank จะไม่ลดถ้าเราไม่เล่นนะจ๊ะถ้าเล่นก็คือเหมือนแบบก็จะได้เพชรเนี่ยคือสามารถเอาไปซื้อ skin ที่แบบใช้เพชร อะไรนะใช้เพชรซื้ออ่ะเธอ skin แบบแพงๆอ่ะที่เราใช้เพชรอ่ะใส่ฟรีก็ได้เด้อเนอะเลิศอยู่มันเลิศตรงนี้แหละบางคนก็ไต่จนกระทั่งแบบ นะแต้ม 1,000 2,000บ้างก็จะได้เพชรปะเพชรนี้หมายถึงเหมือนแบบ เหมือนเพชรปลอมแต่ว่าใช้ได้จริงถ้าเติมเงินเหมือนแบบอย่างน้อยเท่าไหร่30 บาท 20-30 บาทปะอันนี้ไม่แน่ใจนะเหมือนกันแต่สามารถใช้ได้เท่ากับเพชรจริงเลยนะคะอันนี้ก็รวม skin ที่ได้ในซีซั่นนี้และซีซั่นอื่นๆที่มีอยู่ของดิฉันทั้งหมดและฮีโร่ค่ะ ก็มีเท่านี้แหละเธอ ก็มีหลายตัวอยู่นะจ๊ะหนูๆ นะ ก็มี skin สวยๆทั้งนั้นเลย epic เนี่ยโหบางตัวเดี๋ยวเติมหมดเป็น 2,000 3,000 เลยนะ แล้วก็บางตัวก็ฮีโร่บางตัวก็แจกฟรีใช่ปะเธอเดี๋ยวนี้นะเกมก็แข่งกันสุดฤทธิ์อะนั่นแหละ Mobile Legends ก็เล่นในระดับ ไงล่ะก็โด่งดังในระดับ ระดับไหนอะ ก็ดังๆพอๆกับ RoV ดังในบ้านเราถูกไหมแต่ว่าในของ mobile ก็ดังในที่อินโดฟิลิปปินส์แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเล่นก็จะเหมือนเล่นแข่งเอเชียนเกม ทีนี้ไปดูรีวิวที่เราซื้อใช้เพชรซื้อมากันมาได้เลยจ้ะนี่ตัวนี้ เพชรฟรีตอนปาร์ตี้515ใช่ไหมนี่ค่ะ ชูนั่นเองก็ซื้อ skin ชูมา ก็หล่อนะชู I rap therefore I am ผมแรปนั่นแหละก็ตัวผมแหละประมาณนี้ก็ที่ก็บอกว่าอย่างนี้ก็ skin นี้มีความเท่อะเป็นแบบ มีความเป็นแบบ China boy เนาะ มีความเป็นแบบกังฟูไม่ใช่เป็นแบบมังกรไงไอ้หนุ่มเลื่อนมังกรไอ้หนุ่มซินตึง อะไรประมาณนั้นนะเนาะ เล่นสเก็ตบอร์ดกำลังฮิตเจียบ้านเรามา แล้วก็อีก skin หนึ่งที่ซื้อมาก็คือต้อง skin ของลูกสาวแน่นอนค่ะเพราะว่าแบบว่า skin ของน้องเอ๋อเราไปดู skin น้องเอ๋อนี่ไง skin epic ของน้องเอ๋อ เป็นเด็กในหน่อไม้ไข่ไม่ใช่เด็กในไข่ไม่ใช่เด็กในหน่อไม้ไข่สินี่ไง ก็สวยนะจ๊ะเธอ
Play together. <laughs>
นี่สวย skin เนี้ยสวยนะค่ะซื้อค่ะไงใช้เพชรเพราะว่าเนี่ยมันใช้เพชรที่แบบได้เพชรจากคูปองเติมเงินเนาะก็สามารถได้ส่วนลดนั่นแหละนี่ไงนี่ไง ก็ใช้เพชรซื้อเก๋ๆ ประมาณ600กว่าบาทมันไม่แน่ใจ สวยอะ skin
Play together.
คือเอฟเฟกต์ skill ตรงตอนนี้คือแบบ เวอร์วังดีอะตรงแบบปล่อย รัศมีจันทราของนางปล่อยลำแสงจันทราของนางอะนะ นี่เราไปดูน้องเอ๋อกันเลยจ้ะนี่น้องเอ๋อเนี่ยได้น้องเอ๋อไปดูน้องเอ๋ออำมหิตนะเธอนี่ไง นี่แบบคิวรัวๆเลยนะจ๊ะ
Gather and
ตายยากมากเกมนี้คือแบบแทงนี่ตายยากจะถึกไปไหนนี่องค์ลงแล้วแต่ละแม่องค์ลงแล้ว มา ยิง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  Triple kill Maniac Maniac บาคัง Maniac คือ QC QC ถ้า Q5 ก็จะเป็น Savage Savage ก็คือ Q5 นี่ค่ะจะได้ไหม Savage นี่ไงเอามาฮิตน้องเอ๋อเอามาฮิตจ้า Q5 นั่นเองคือเอามาฮิต Pentakill เลิศมาก ทีนี้เราจะไปสุ่มกล่องบิงโก KOF กันเลยจ้าดูซิเติมไปประมาณ 1,600 บวกกับประมาณ 2,000 นะได้อะไรบ้างนี่เติมไปประมาณ 2,000 บาท นี่ค่ะ บวกกับเพชรฟรีกับกิจกรรม ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ถือว่าเฉเพิงว่าเพชรฟรีหรอก เติมเงินนั่นแหละก็จะได้แบบ คูปองแบ็คนี่ได้ skin โอ้โหได้ skin epic มาจ้านี่ เล่นเป็นไหมยูเรนัสแต่ skin นี้แบบน่ารักดีนะแบบว่า skin ของยูเรนัสก็สวยดีอะแต่ฉันเล่นนางยูเรนัสไม่เป็นคนอื่นเขาเล่นถึกฉันเล่นแบบบงมาก เข้าไปปุ๊บตายปั๊บเลยงงมากฉันเล่นเนี่ย นี่เอาได้ skin ฮายาบุสะนะจ๊ะ มีแล้ว ได้ skin ของอะไรเนี่ย เทพอโฟฟิสของอันนี้ยังไม่มีนะ I chose God my father คนต้องก้มหัวกับพลังของข้านี่ ได้ skin อ๋อได้2 skin ฟูฟอร์เลยอ่ะ skin นี้ฉันก็ยังไม่มีเหรอไม่รู้ว่ามีไม่มี All shall score my power All shall score to my power ก็ได้ skin เกลือ อันนี้คือเติมไปรอบแรกนะ10ก็ได้ skin epic นี่ไงบิงโกบิงโก ถ้าครบ3ช่องก็จะได้ อะไรนะ skin KOF นี่เธอ เลิศมาก
Destiny is an old friend of mine.
สวยมากเอสเมอรัลดา skin นี้ตอนนั้นไม่มีตังเซอร์ ตอนนี้ได้ฟรีค่ะก็ไม่ถือว่าฟรีหรอกเติมไป 2,000 บาท นี่ <laughs> โอ้ skin เนี้ยสวยมากเอสเมอร์เนาะ นักล่าเงาเหนือล่าก็สวยมีความฟิตเฟียดฟาดงวงฟาดงาของนางไป โอ้เลิศมากค่ะ skin ให้ยากดิงโก ไอ้ยะ ก็คือถ้าแบบครบ3ช่องก็จะได้ skin KOF 1ตัวเนาะ ว่าอยากได้ skin อาเทนา นี่มีแล้วมีแล้ว มีหมดละพวกเนี้ย สุ่มอีกอ่ะ เฮ้ย skin เขียวมาแล้ว skin ไก่ดีอะ skin ฟรังโก ไม่ได้เล่นนะตัวฟรังโกก็เล่นง่ายนะเหมือนอีแกลกอ้วนเลย แต่ว่า ฟรังโกก็แบบคล้ายๆแกลก ฟาดงวงฟาดงา เนี่ยสวยสวยสวย เป็นหุ่น skin หุ่นไลกา skin เขียวมาแล้วโอ้โหโอ้โห นางพญาฟ้าฟาด โอ้โหได้ skin ของเซเลน่านะ skin epic ของเซเลน่านะ โอ้โห สวยมาก เมื่อเจ้ามองไปยังหุบเหวลึกหุบเหวลึกจ้องมองกลับมา สวยเป็นแบบเทพีฟ้าฟาดเนี่ยชื่อว่านางพญาฟ้าหยาดสินางพญาฟ้าฟาดชื่อชุด สวยนะ skin นี้ก็มีความแบบออกจีนจีนน่ะ จีนจีนเทพเจ้าไงไม่รู้สวยดี บิงโก เนี่ยไม่ครบค่ะ ต้องรอหมดกระดานแน่นอนค่ะเกมเนี้ยฉันรู้ ฉันรู้รู้คนรู้ ไม่มีเกมไหนไม่เกลือนะเอา นะฮะค่ะ เห็นไหม ก็ได้ skin ของ นี่ใช้ 112 เพชร อ๋อ skin Moonlight Sonata ของกูซิออนกูซิออนก็ฉันก็เล่นไม่เป็นนะคะ ดิฉันก็เล่นไม่เป็นนะคะ อันนี้ skin เหมือน skin ฟรีอ่ะเธอ โอ้ กิ๊กก๊อกกะโหลกกะลา skin เนี้ยเอาต้อง skin เท่ๆยิงเยอะ มันก็คือแลกเปลี่ยน ไปหมุนฟรี กูไม่ถือว่าเชิงมาฟรีหรอกเธอ มันก็คือเติมเงินแล้วก็ได้นั่นแหละ เหมือนคูปอง trace back กลับมาเอา นี่ค่ะ สุ่มได้อะไรเนี่ย ได้แต่เกลือเห็นไหม ไม่ต่างกับเกมอื่นเลยเธอ เกลืออยู่ โอ้โห skin ก็เอาไปแลกชิ้นส่วนก็สามารถไปแลก skin ตรงช่องแลกเปลี่ยนชิ้นส่วน นะจ๊ะ เห็นไหม <laughs> ความปรางผุ พังปรุดีเย่เอา ไอ้ยะ บ่ได้อย่างเลยจ้าบ่ได้อย่างเลยเจ้า5 ครั้งต้องการันตีที่10 ครั้งก็จะได้ skin epic 1อัน ก็สุ่มไปได้จากยังบ่รู้ ยิ่งวงล้อ ก้อนหินมหัศจรรย์โอ้โห เติม 2,000 3,000 เหมือนเดิมจะได้ นี่ค่ะไปหมุนต่อค่ะ3แลกสูงสุดเพราะว่าจะ10 ครั้งจะได้ skin epic 1อันใช่ปะบางคนก็เปิดได้แบบ epic รัวๆไปค่ะเปิดค่ะ ดูสิจะได้ skin epic ใคร skin ผ้าคลุมแดงโอ้ย skin ราคาถูกอ๋อพระเจ้า Unfiction ได้ skin ของ Aldous ได้ emotic ของอันนี้มีแล้วนะ ก็ได้เป็นเหรียญทองแทนเอาไปซื้อฮีโร่ อ๋อได้ skin ผีของ อะไรนะ skin ผีของเกรนเจอร์ ฉันชอบใช้ skin หล่อมากกว่า skin ผีไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะ ทีนี้ค่ะ ก็เติมไปอีกนะ แต่ลืมอัดคลิปไปเถอะเผอิญเสลอลบคลิป ลบไอ้ที่อัดไว้ออกนี่ก็คือ skin ที่ได้นี่ จะได้ skin ของกูชิออนค่ะ skin epic ของกูชิออนคือเท่มากเนี่ย skin เนี่ยเวนอมเป็นกูชิออน
Sacrifice everything? For victory? Gladly.
สวย skin เนี้ยก็เป็นแบบ แล้วจะได้ skin ของฮาร์ลีย์ด้วยนะรู้สึก อีกอันหนึ่งก็เป็นเวนอมของฮาร์ลีย์แต่ฉันก็ลืมอัดคลิปไว้ ก็ skin นี้ก็มีความเท่หล่อหล่อเท่อะ เป็นไงล่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิว skin ในวันนี้เป็นอย่างไรถูกใจหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะจะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ bye bye จ้า